กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifeboat SG Survival Game นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม DakieGamer กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็มาเล่นเซิร์ฟกันอีกแล้วเนาะช่วงนี้ก็เล่นเซิร์ฟกันบ่อยนะครับ เพราะว่ามีคนไทยมาเล่นเยอะเนาะก็มาเล่นกันบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ คุณมาร์กี้โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มีคุณธนกิจทีวีโอ้โหสวัสดีครับ ฮัลโหล คนนี้ก็รู้จักอยู่นะครับ มิสเตอร์บอยทีเฮดโอเคสวัสดีครับ คุณไม่ใช่คนไทยฮะ คีทีเอชสวัสดีครับ นิกทีเอชสวัสดีครับธนกิจทีวีสวัสดีครับอ้าวสวัสดีแล้ว คุณริวจิตสัมผัสสวัสดีครับ คุณริวไทยนะฮะโอเค เดี๋ยวเราต้องทักทายชาวโลกชาวไทยก่อนHi Thai Land yeah โอเค สวัสดีครับ โอเค มีใครที่เป็นคนคุณจูน TH คนนี้นี่เล่นเซิร์ฟบ่อยนะผมก็เห็นบ่อยอยู่นะฮะ ฮาดากิโอสวัสดีครับ คุณมาร์กี้เราต้องทักทายฮะ Hi มาร์กี้ มาร์กี้กี้ โอ้ มีคนทักทายเยอะแยะเลยฮะ โอเค คุณฟลุกฟลุกโอเค ฟลุก TH สวัสดีครับ โอ้มี โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง รู้สึกว่าผมจะปรับ sensitive เยอะไปเนาะ มันเลยค่อนข้าง lag อ่ะ โอเค ดีขึ้น คนนั้นก็ โอ้ คนไทยเยอะแยะเลยฮะ C C C R T H โอ้ R T H คนชื่อ R นี่เยอะเนาะ โอ้ ฮัลโหล Fast T H T H Part Part โอเค คุณจูนอ๋อสวัสดีครับ โอเค ตอนนี้ก็ทักทาย Mr. Boy TH อ๋อ ฮัลโหล Key TH ตอนนี้ทักไปแล้ว คุณลูคุณรัตพล C T H โอ้ชื่ออ่านโคตรยากอะ Hi ดากิโอ้ มีคนทักเยอะแยะเลยฮะ Hi everyone โอ้ มีคนทักเยอะแยะเลยครับ โอ้โหครับ สวัสดีครับ โอ้โห ถ้าใครไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องขออภัยนะฮะ ก็คือไม่เห็นคุณพลม T H O อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ มีคนไทยเยอะเลยฮะ มีคุณ My Sky Thailand นี่ครับ โอ้ คนไทยอะไรจะเยอะป่านนั่น มีใครอีกไหมครับ มีใครอีกไหมฮะ ที่ผมยังไม่ได้ทัก ที่ยังไม่เห็น คุณเพชร TH นะครับ โอเค ดากี้ YouTube อะไรครับ Yes <laughs> yes yes โอเค อ่าฮะ โอ้โห คนไทยอะไรจะเยอะป่านนั้น นี่มันเซิร์ฟฝรั่งหรือเซิร์ฟไทยวะเนี่ย โอเค ได้ออกกล้องกันทุกคนนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห เยอะแยะมากมาย แล้วก็ DakieGamer โอ้โห ขอบคุณครับ ที่ขอบคุณที่จำกันได้เนาะ ขอบคุณที่มาทักทายกันนะฮะ ก็เข้ามาเจอกันได้ครับในเซิร์ฟนี้ครับ LBSG Life Boat Survival Game เนี่ยฮะ ก็ IP ก็อยู่ใต้คลิปเนี่ย โอเค ดากี้สยาม ไงครับ โอเค โอเค Thailand Team T Team Let's go อ่ะ โอเค โอ้โห คนไทยอย่างเยอะอะ มีใครมาเพิ่มไหมฮะ มีใครมาเพิ่มปะฮะ ที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อ ใครที่ผมเอ่ยชื่อก็มารายงานตัวได้ที่ใต้คอมเมนต์กันด้วยนะฮะ รู้สึกว่า โอ้โห เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห อะไรจะ โอเค ดากี้ปะ โอเค ไปเล่นเกมกันดีกว่าเนาะ ก็น่าจะเยอะแล้วเนาะคนไทย โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ห้องเล่นเกมของเรากันแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็สามารถพิมพ์ไทยกันได้แล้วนะครับ รวมพลคนไทยตรงกลาง โอเค ได้เลย ได้เลย จัดไป โอเค ธนกิจทีวี อ๋อ สวัสดีครับ คุณธนกิจ โอ้โห คนไทยอย่างเยอะอะ โอ้ ยังแหลกอะตอนเนี้ย จัดไป โอเค คน <laughs> สวัสดีอาร์มเซอร์ โอ้ อาร์มเซอร์ก็อยู่ปะ อาร์มเซอร์อยู่ปะวะ โอ้ คนไทยอย่างเยอะอะ อือหือ อย่าตีกัน คนไทย อย่าตีกัน โอเค อ่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มแล้วนะฮะ โอเค เราจะไม่ไปยุ่งกับใครนะครับ เราจะมาติดตามถ่ายชีวิตคนไทยในเซิร์ฟต่างแดนนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอ้ ตอนนี้ก็คึกคักกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค โอ้ ทำไมมันแหลกวะ สวัสดีครับ โอ้โหฮะตอนนี้กำลังชุลมุนกับการ เอาของเอ้าขอบคุณครับ เขาให้ขวานเรามานะฮะ โอเคตอนนี้ก็ เริ่ม แยกย้ายกันนะครับอุ้ยใครตีผม ใครตีอะ ทำไมมันแหลกวะ โอ้ฮัลโหล โอเค ตอนนี้ก็เริ่มฆ่ารันฟันแทงกันแล้วนะฮะอือหือ รู้สึกว่าทำไมมันแหลกแปลกๆวะ โอ้โห โอ้โหคนไทยอย่างเยอะฮะ <laughs> ไม่ไปฆ่ากับเขาเหรอฮะมามองกล้องอยู่นี่ มามองกล้อง <laughs> ไปนู่นเขาฆ่ากันอยู่นู่นเขาฆ่ากันอยู่นู่นนั่นนั่นนั่นนู่นนู่นนู่น ฝรั่งกำลังโดนฆ่านะฮะ คนไทยกำลังไฟกับฝรั่งนะครับตอนนี้โอ้โห คนไทยกำลังถือเอ้ยฝรั่งกำลังถือดาบอุ้ยมาทางผมละมาทางผมละ โอ้โหฮะตอนนี้กำลังชุลมุนวุ่นวาย โอ้โห รู้สึกว่ามันแหลกแปลกๆอ่ะคลิปนี้ก็ต้องขออภัยนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูเครื่องเอ้าใครตีอ่ะ โอ้โหฮะคนไทยสวัสดีครับ ฮัลโหล <laughs> นี่ไม่ไปฆ่ากับเขาเลยเหรอมามองกล้องอย่างเดียวเนี่ย กลัวไม่ได้ออกก็โอ้ยใครตีใครตีใครตี เฮ้ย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 ไม่เอาเฮ้ย ผมไม่ได้มาทำร้ายใครนะฮะผม แค่มาถ่ายให้เฉยๆอย่ามาตีผมดิ อาหารยังไม่มี อ่ะโอเคฮะตอนนี้ก็เหลือคนไทยอยู่อุ้ยใครตีผมอีกแล้ว ตอนนี้ก็เหลือคนไทยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ คนไทยตีกันทำไมเออใช่คนไทยตีกันทำไม เออ เดี๋ยวขอพิมพ์สักครู่นะครับ ใช่ใช่ โอเคตอนนี้ก็รู้สึกว่าคนไทยกำลังจะเอ้ยนั่นไงใครตีผมอีกแล้วผมจะตายแล้วเนี่ย ถ้าผมตายไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะ จะบอกให้เดี๋ยว โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่สถานการณ์ปกติ โอเคคุณอาร์มนี่ทีเฮดนี่ใช่คุณอาร์มเซอร์เกมเมอร์ป่าวะ ไม่รู้นะฮะ <laughs> โอเคมันแหลกๆว่ะคลิปนี้ คนนี้ก็อาร์มซ่าไทยแลนด์ โอเค คนไทยเราก็สามัคคีกันนะฮะอย่าฆ่ากันนะฮะ แบบนี้หน่อยมันถึงจะได้ มันถึงได้ชัยชนะคนไทยของเรา มันต้องนั่นใครตีกันอีกละ ขออาหารหน่อย ขอ ขอ อาหารหน่อย ครับ โอเคถ้าเราไม่มีอาหารเราอาจตายได้เนาะโอเคสวัสดีครับ โอ้ตอนนี้ก็ได้ออกกล้องกันทั่วหน้าเนาะ มีใครบ้างเนี่ย โอ้ยเป็นหวัด หมดอาหารหมดเหรอ อ้าวคุณเจมส์225ผมครับโอ้คุณคือผู้ช่วยชีวิต ก็อย่าลืมมาลายตัวกันที่ช่องคอมเมนต์กันด้วยเนาะสำหรับใครที่อยู่ในคลิปนี้นะฮะ โอเคก็ขอบคุณมากๆเนาะที่ให้ความร่วมมือกันเนาะที่ไม่ฆ่ากันแต่ก็มาตีกัน <laughs> เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการทักทายนะครับเอ้ามีดาบให้ด้วยให้ผมเปล่าไม่ให้ผมเอาเข้าไปแล้วอ่ะ โอ้มีเยอะแยะมากมายเนาะตอนนี้ เหลือไม่กี่คนแล้วเนี่ย เหลือกี่คนอ่ะก็เหลือเยอะนี่หว่า เขาไปไหนกันหมดอ่ะไม่อยากออกกล้องกันเนาะ ใคร เอาของกินมั่ง ผมไม่เอาละโอเค โอเคตอนนี้ก็เหลือแต่คนไทยใช่ป่ะ ไม่รู้นะฮะ ก็ไม่เห็นมีฝรั่งคนไหนมันเหลือหัวอยู่แล้วเนาะ